แต่แล้วเหตุการณ์อันน่ากลัวที่ผู้กองคมสันกลิงเกรง ก็ไม่ได้บังเกิดขึ้น เครื่องบินอเมริกันมาทิ้งระเบิดบนเกาะตังประมาณ 20 นาที ก็พากันบินกลับไป เสียงระเบิดที่สะเทือนเลือนลั่นบนปากหลุม ก็เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง มันก็เลยทำให้ผู้กองคมสันและนายแพทย์ทั้งสองคนหายใจทั่วท้องขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เนื้อย่างเหลืออีก3ไม้ ผู้กองลองดูสิครับ รสชาติไม่เลวทีเดียว พอการทิ้งระเบิดผ่านพ้นไปแล้ว หมวดชาติณรงค์ก็ขยันขยอให้ผู้กองคมสันกินเนื้อศพย่างไฟ ที่ทหารเขมรแดงเอามาให้ด้วยความเป็นห่วงว่ากลัวจะหิว เล่นเอาผบ.กองพันอำมหิต ถึงกับผะอืดผะอมทำท่าจะคายของเก่าออกมาเอาดื้อๆวิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นคือต้องปฏิเสธออกมาด้วยน้ำเสียงเหลวปลือ ไม่ไม่ ผมไม่หิว ผมกินมาแล้วที่กองบัญชาการ หมวดกฤษดาขยับปากจะถาม ก็ปรากฏเสียงเคลื่อนไหวดังขึ้นมาที่ปากหลุมนั่นเอง เล่นเอาการสนทนาของบุคคลทั้งสามต้องยุติลงเป็นปิดทิ้ง บันไดไม้ไผ่ถูกหย่อนลงมาอีก ต่อจากนั้นทหารเขมรแดงก็โผล่หน้าลงมาเรียกผู้กองคมสันให้ปีนขึ้นไปเป็นคำลบที่สองผบ.กองพันอำมหิตคาดการได้อย่างทะลุปลุโปร่งว่า ตัวเขาเองจะต้องถูกนำไปสอบถามหาข่าวกรองที่กองบัญชาการใต้ชะง่อนผา ริมชายทะเล ซึ่งผู้กองมิลเลอร์โดนขังอยู่กับฝูงสุนัขในกรงเหล็กอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เหตุการณ์มันกลับตาลปัตรไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ แทนที่จะโดนทรมานเพื่อให้ตอบคำถาม ผู้กองคมสันกลับถูกพาไปขังเอาไว้ในเรือนโรงวิทยุ มีสายอากาศระโยงระยางไปหมด เราเพิ่งทราบว่าผู้กองเคยผ่านการอบรมคอร์สพนักงานวิทยุความเร็วสูงมาก่อน เรามีงานให้ผู้กองทำ นายทหารเขมรแดงยศร้อยเอกคนเดิมที่เล่นสงครามจิต ด้วยการพาผบ.กองพันอำมหิตไปดูผู้กองมิลเลอร์กินเนื้อศพสดๆกับฝูงสุนัขในกรง ซึ่งนั่งอยู่หน้าเครื่องวิทยุยี่ห้อเซนิต พูดภาษาไทยด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองยิ่งกว่าครั้งแรกอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์มองดูเครื่องวิทยุดังกล่าวแวบเดียว ก็รู้ได้ทันทีว่า นั่นคือเครื่องดักฟังที่มีประสิทธิภาพสูง ที่หน่วยสืบราชการลับ CIA ใช้อยู่ในสมรภูมิเวียดนามและประเทศลาวเป็นประจำ แต่เมื่อมันมาปาฏิหาริย์อยู่ในกำมือของทหารเขมรแดงบนเกาะตัง ก็เล่นเอานักก่อวินาศกรรมมือดีจากจปร.อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ intercept ใช่ไหมครับ ร้อยเอกคมสันลองแยบว่า intercept ซึ่งหมายความว่าเครื่องดักข่าวออกไป และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป นายร้อยเอกทหารเขมรแดงก็สวนคำพูดออกมาด้วยสีหน้าซึ่งแสดงออกถึงความพอใจอย่างสังเกตเห็นได้ชัด คนที่เคยผ่านการอบรมในคอร์สพนักงานวิทยุมาแล้ว พอเห็นเครื่อง intercept นี่ก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองกำลังจะถูกมอบหน้าที่ให้ทำอะไร ในขณะที่พูดเหมือนกับจะชมผู้กองคมสันอยู่ในที นายทหารเขมรแดงคนดังกล่าวก็จูนความถี่เครื่อง intercept อยู่ไปมา จนกระทั่งเจอคลื่นการติดต่อระหว่างสถานีลอยฟ้ากับเครื่องบินไอพ่นสหรัฐเข้าโดยบังเอิญ ก็เอื้อมมือไปกดแป้นให้เครื่องบันทึกเทปขนาดเล็ก ซึ่งพ่วงต่ออยู่บันทึกข้อความการติดต่อวิทยุเหล่านั้นเอาไว้ทุกถ้อยกระทงความ ผบ.กองพันอำมหิต หัวใจแทบจะหล่นวูบไปกองอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะนึกไม่ถึงเลยว่า เขมรแดงจะมีเครื่องมือสื่อสารประสิทธิภาพสูง และสามารถดักฟังการติดต่อจากสถานีลอยฟ้าได้ชัดเจนถึงขนาดนั้น และถึงแม้บางครั้งคำพูดดังกล่าวนั้นจะเป็นรหัส แต่มันก็ไม่เหลือวิสัยของหน่วยสืบราชการลับเวียดนามเหนือที่รัสเซียหนุนหลังอยู่อย่างเปิดเผยจะถอดรหัสออกมาได้ ความถี่ของสถานีลอยฟ้าใช่ไหม นายร้อยเอกทหารเขมรแดงถามผู้กองคมสันราชพิทักษ์เหมือนกับไม่แน่ใจ แต่ผบ.กองพันอำมหิต รู้ได้โดยสัญชาตญาณทันทีว่าที่แท้จริงแล้วนายทหารเขมรแดงนั่นรู้คลื่นของวิทยุของสถานีลอยฟ้า ซึ่งสหรัฐใช้เป็นศูนย์สั่งการเข้าโจมตีเกาะตังเป็นอย่างดี และดักฟังมาตลอด จนกระทั่งเขาเองตกเป็นเชลยศึกอยู่ในขณะนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ผบ.กองพันอำมหิตจะปฏิเสธความจริงออกไป แผนการบางสิ่งบางอย่างที่บังเกิดขึ้นในสมองอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำให้ผู้กองคมสันต้องตีหน้าย้อนถามออกไปด้วยความเคลือบแคลงใจ ถูกต้องครับ เอ๊ะทำไมผู้กองทราบล่ะครับ ผม และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป นายทหารเขมรแดงก็พูดโพล่งขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ผมก็สำเร็จคอร์สพนักงานวิทยุความเร็วสูงจากกรมการทหารสื่อสารในประเทศไทย รุ่นหลังผู้กองเพียงรุ่นเดียว ผมจำผู้กองได้ดี วันรับประกาศนียบัตรผมยังยืนดูผู้กองอยู่ข้างๆหอประชุมเลยครับ ผู้กองคมสันก็แทบไม่เชื่อหูตัวเอง ยังไม่ทันจะขยับปากจะพูดอะไรต่อไป นายทหารเขมรแดงยศร้อยเอกก็พูดต่อไปด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน บันทึกการติดต่อของสถานีลอยฟ้าทั้งหมดลงในเทปคาสเซ็ตนั่น แล้วนำเสนออยู่ทุกวันก่อน6 โมงเย็น ถ้าอยากจะกินเนื้อศพและโดนขังรวมกับหมาเมื่อไหร่แล้วก็บอกผม ผมจะเปลี่ยนหน้าที่ให้คนอื่นทำแทนผู้กองทันที พอพูดจบ นายทหารเขมรแดงยศร้อยเอก ก็พาตัวเองออกไปจากห้องวิทยุ โดยปล่อยผู้กองคมสันกับช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนืออีก4คน ปฏิบัติงานกันตามลำพังผบ.กองพันอำมหิตรีบเข้าไปนั่งบนเก้าอี้หน้าเครื่อง intercept ด้วยความตื่นเต้น เพราะยังไงยังไงมันก็ดีกว่าที่จะโดนขังอยู่ก้นหลุมให้กินเนื้อศพมองไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน แถมไม่รู้ข่าวการเคลื่อนไหวของฝ่ายเดียวกันอีกด้วย พอมีโอกาสที่จะดักฟังข่าวการติดต่อของสถานีลอยฟ้า ผู้กองคมสันจึงมีความกระตือรือร้นที่จะกระทำหน้าที่พนักงานวิทยุให้กับนายร้อยเอกทหารเขมรแดงด้วยความเต็มใจผบ.กองพันอำมหิต พบกับความสะดวกสบายขึ้นจากเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด อาหารการกินก็กินร่วมกับช่างวิทยุชาวเวียดนามเหนือ พอตกตอนกลางคืนก็อาศัยเรือนโลงวิทยุเป็นที่หลับนอนพร้อมเสร็จ เสียอยู่อย่างเดียวที่ออกไปเพ่นพ่านนอกเขตหลวงลวดหนามซึ่งกั้นล้อมโรงเรือนวิทยุไม่ได้อย่างเด็ดขาด ผู้กองคมสันปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเรือนโลงวิทยุเกือบ2 เดือนเต็มๆโดยไม่ได้ข่าวคราวของหมวดกฤษดาและหมวดชาติณรงค์ ตลอดจนทหารหน่วยจู่โจมพิเศษคนอื่นๆเลย ขณะนี้กำลังขีปนาวุธทั้งหมดของรัสเซีย ถูกลำเลียงไปสีหนุวิวหมดแล้ว จู่ๆตอนเที่ยงคืนของวันต้นเดือนที่3ซึ่งผู้กองคมสันโดนควบคุมอยู่บนเกาะตัง เพื่อนช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนือซึ่งมีความสนิทสนมกันพอสมควร เนื่องจากทำงานร่วมกันมานานก็กระซิบบอกผบ.กองพันอำมหิต ด้วยสีหน้าเหมือนกับจะวิตกกังวลสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างสังเกตเห็นได้ชัด คุณบอกผมทำไม ผู้กองคมสันย้อนถามออกไปด้วยความระมัดระวัง พรุ่งนี้ทหารเขมรแดงและพวกเชี่ยวชาญชาวต่างประเทศที่เข้ามาช่วยเหลือเขมรแดงรบบนเกาะตัง จะถูกลำเลียงกลับพนมเปญทั้งหมด ช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนือกระซิบบอกความลับต่อไปอีก แล้วพวกผมล่ะ ผู้กองคมสัน และล่ำละลักถามอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ผู้กองและพรรคพวกจะต้องถูกปล่อยทิ้งอยู่บนเกาะกับประชาชนเขมรผู้ไร้ประโยชน์ตามลำพัง คำพูดว่าผู้กองและพรรคพวก สะดุดใจผบ.กองพันอำมหิตอย่างจัง เล่นเอาผู้กองคมสันต้องละล่ำละลักถามออกมาด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ ลูกน้องของผมยังมีชีวิตรอดอยู่อีกกี่คน รอดอยู่หลายคน พวกทหารเขมรขังเอาไว้ในหลุม พรุ่งนี้เช้าถ้า ช่างซ่อมวิทยุซึ่งคงจะคิดได้ว่าไม่สมควรจะเปิดเผยความลับให้มากไปกว่านี้ ก็เบรกคำพูดเอาไว้อย่างกระทันหัน แต่ผู้กองคมสันไม่ยอม ยังคงลุกต่อไปอีกอย่างชนิดไม่ยอมให้ช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามตั้งตัวได้ทัน ถ้าอะไร บอกผมให้หมดสิครับ ไหนๆพวกคุณก็จะพากันอพยพไปจากเกาะนี่หมดแล้ว มะรืนนี้ทหารอเมริกันหน่วยคอหนังจะยกพลขึ้นบกที่เกาะตัง ถ้าผู้กองได้รับการช่วยเหลือก็ลองไปค้นหาในไร่มะพร้าวดูก็แล้วกัน กำลังใจของผู้กองคมสันดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ข่าวการยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินสหรัฐ ทำให้ผบ.กองพันอำมหิตมองเห็นอิสรภาพอยู่แค่เอื้อม แต่ผู้กองคมสันก็ไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นออกมาให้ช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนือผิดสังเกตแต่อย่างใด นอกจากจะเฝ้ารอการยกพลขึ้นบกของทหารหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ ด้วยหัวใจอันหลอนลุ่ม เหตุการณ์ชักจะเริ่มเป็นจริง เมื่อช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนือทั้ง3คนหายหัวไปจากเรือนโลงวิทยุในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น เดี๋ยวต่อจากนั้นบนเกาะตังก็เงียบเชียบเหมือนกับปราศจากสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เครื่องวิทยุดักข่าวก็ถูกช่างซ่อมวิทยุขนติดมือไปด้วย บัดดลนั่นเอง เสียงระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่จากเรือพิฆาตอเมริกัน ที่ระดมยิงเปิดทางให้นาวิกโยธินยกพลขึ้นบกบนเกาะตัง ก็ดังสะเทือนเลือนลั่นขึ้น3นัดซ้อน เวลาแห่งการได้รับอิสรภาพที่รอคอยมาเกือบ3เดือนเต็มๆได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงปืนจากเรือพิฆาตที่จอดอยู่ในทะเลหน้าเกาะตังดังสะเทือนเลือนลั่น ตำบลกระสุนตกเริ่มขยับเข้ามาครอบคลุมภูมิเทศบนตัวเกาะเหมือนกับจะถล่มให้แหลกลานทุกตารางนิ้ว เสียงระเบิดปานแผ่นดินถล่มใกล้เรือนโลงวิทยุที่ผู้กองคมสันหลงเหลืออยู่แต่เพียงคนเดียวเข้ามาทุกขณะ เป็นที่น่าสังเกตว่า ไม่มีเสียงปืนยิงโต้ตอบออกไปจากเกาะตังเลยแม้แต่นิดเดียว อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ขณะนี้ทหารเขมรแดงตลอดจนขีปนาวุธเกลฟูของรัสเซีย ซึ่งทำความเสียหายให้กับเครื่องบินไอพ่นสหรัฐมานับไม่ถ้วน ถูกถอนตัวออกไปจากเกาะหมดแล้วตามคำบอกเล่าของช่างซ่อมวิทยุชาวเวียดนามเหนือนั้นจริงๆ ผู้กองและพรรคพวกจะต้องถูกปล่อยทิ้งอยู่บนเกาะกับประชาชนเขมรผู้ไร้ประโยชน์ตามลำพัง คำบอกเล่าของช่างซ่อมวิทยุเวียดนามเหนือ พลางพลายขึ้นมาในจิตสำนึก และมันก็เป็นสิ่งบอกเหตุที่แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัด ขณะนี้ตัวเขาเองตลอดจนลูกน้องและประชาชนเขมรผู้ไร้ประโยชน์ส่วนหนึ่ง มีหวังโดนปืนใหญ่ประจำเรือพิฆาตยิงถล่มแหลกลานอยู่บนเกาะนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เสียงระเบิดอันทียิบ แสดงให้เห็นว่า เรือพิฆาตที่ซันโวอยู่จะต้องมีไม่น้อยกว่า3ลำขึ้นไปอย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นประสาทหูของผู้กองคมสันก็ยังได้ยินเสียงเครื่องบินไอพ่นแผ่สนั่นอยู่บนท้องฟ้าอีกด้วย สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดทำให้ผู้กองคมสันเผ่นลงจากเรือนลงวิทยุ แล้ววิ่งกระเซาะกระเซิงหาหลุมหลบภัยอย่างไม่คิดชีวิต พอเจอหลุมระเบิดเข้าอย่างบังเอิญ ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์ก็กระโดดลงไปหมอบอย่างชนิดไม่กลัวหน้าอกหน้าใจพัง หลังจากเรือพิฆาตยิงถล่มอยู่พักใหญ่ก็ยุติการยิงเป็นปิดทิ้ง จากนั้นถังจรวดนาปาล์มและระเบิดขนาดหนักจากตระกูลเอฟทั้งหลาย ก็บินเข้ามาปูพรมบนเกาะตังละลอกแล้วละลอกเล่า เสียงจรวดนาปาล์มพุ่งทะลวงตัดอากาศดังบาดจิตบาดใจ และกระทบพื้นดังสนั่น ประกายไฟสีดำปนส้มพุ่งสาดออกไปรอบๆทิศ เสียงดังพลึบได้ยินอย่างถนัดหู และก็ไอ้ประกายไฟนรกนี่มันถูกเนื้อหนังมนุษย์ได้เมื่อไหร่ ลักษณะคล้ายๆกับบุญ ขนาดต้นไม้สดๆอย่างลุกไหม้เกรียมในชั่วพริบตา ระเบิดนาปาล์มโดนถล่มลงมาอีกไม่กี่ลูก ป่ามะพร้าวบนเกาะตังก็โดนไฟไหม้โกลน กลิ่นน้ำมันเบนซินตลบอบอวนไปหมดทั้งอาณาบริเวณ การทิ้งระเบิดอย่างบ้าคลั่งของเครื่องบิน SCC ผ่านพ้นไปแล้วชั่วอึดใจใหญ่ๆ ก็ปรากฏเสียงโรเตอร์ตัดอากาศดังปัดๆอยู่เหนือศีรษะ เล่นเอากำลังใจของผบ.กองพันอำมหิตซึ่งหมอบอยู่ในหลุมระเบิด มีกำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่า นาวิกโยธินหน่วยหมาเหาะ ได้ยกพลขึ้นบกเกาะตังเข้าให้แล้ว ความดีใจทำให้ผู้กองคมสันรีบตะกายขึ้นจากหลุมระเบิด แต่พอขึ้นมาแงนหน้ามองดูฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ที่บินเกาะหมู่อยู่บนท้องฟ้า ผบ.กองพันอำมหิตก็ต้องกระโจนลงไปในหลุมเดิมเมื่อ gunship ใช้ minigun ยิงเคลียร์พื้นที่ลงมาเป็นห่าฝน หากกระสุนปืนกลอากาศที่วิ่งทะลวงผ่านปากหลุมไป ดังเขวียวขาว ทำให้หัวใจของผู้กองคมสันแทบจะหยุดเต้น เพราะถ้ากระโดดลงหลุมช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีเดียว แน่นอนเหลือเกิน ชิ้นส่วนและกระดูกกระเดี่ยวของเขามีหวังแหลกเป็นหมูบะช่อด้วยอำนาจปืนกลเจาะเกราะอันทรงอานุภาพนั้นอย่างมิต้องสงสัย หลังจากกันชิปยิงเคลียร์ 2-3 เที่ยว เฮลิคอปเตอร์บรรทุกนาวิกโยธินหน่วยหมาเหาะ ก็ทยอยกันลงพื้นเพื่อยึดสถานที่สำคัญสำคัญบนตัวเกาะตังทันที เสียงปืน M16 คำรามอย่างถี่ยิบ ผสมประสานกับเสียงจรวดแมกนิโต้ดังสะเทือนเลือนลั่น ร้อยเอกคมสันซึ่งหมอบอยู่ในหลุม รีบตะกายขึ้นอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ สภาพเหตุการณ์ในตอนนั้น ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์รู้ตัวดีว่า ถ้าขืนทะเลอะทะล่าวิ่งเข้าไป มีหวังโดนพวกเดียวกันยิงทิ้งด้วยความเข้าใจผิดอย่างไม่ต้องสงสัย ผบ.กองพันอำมหิตซ่อนตัวอยู่ข้างๆเรือนโลงวิทยุ จนกระทั่งทหารหน่วยนาวิกโยธินหมวดหนึ่งเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ จึงร้องตะโกนบอกชื่อยศและสังกัดตัวเองออกไป และกว่าจะพูดกันรู้เรื่องก็เสียเวลาไปไม่ใช่น้อย เพราะนาวิกโยธินเหล่านั้นมีความรอบคอบพอตัว กลัวว่าทหารเขมรแดงจะสวมรอยเข้ามา เดี๋ยวถือโอกาสจู่โจมเข้าสังหารอย่างชนิดยอมตายไปด้วยกัน เดชะบุญ ทหารนาวิกโยธินหน่วยหมาเหาะคนหนึ่งเคยผ่านการฝึกอบรมณค่ายฝึกกรีนแบเล่ที่ชายแดนเขมรมาแล้ว ผู้กองคมสันจึงผ่านการตรวจสอบและสามารถปรากฏตัวเข้าหากลุ่มนาวิกโยธินดังกล่าวได้อย่างสะดวกโยธิน แทนที่ผู้กองคมสันจะเข้าไปรับการรักษาตัวบนเฮลิคอปเตอร์พยาบาล ผบ.กองพันอำมหิตกลับพากลุ่มทหารบุกตะลุยเข้าค้นหาผู้กองมิลเลอร์ อดีตผบ.ค่ายฝึกกรีนแบเล่และลูกน้องภายในไร่มะพร้าวทันที ผู้กองคมสันพาทหารนาวิกโยธินเคลื่อนที่เข้าเขตไร่มะพร้าว ก็มีกระสุนลึกลับยิงโต้ตอบออกมา 2-3 นัดจากกระท่อมทางด้านขวามือ ผบ.กองพันอำมหิตเบนลำกล้องปืน M16 เข้าใส่กระท่อม แล้วเหนี่ยวไกยิงด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัว ฝากระท่อมซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ขัดแตะกระจุยกระจายไม่มีชิ้นดี พร้อมๆกับมีเสียงหวีดร้องของผู้หญิงดังโหยหวนอยู่ภายในกระท่อมดังกล่าวนั้น My God นั่นผู้หญิง นาวิกโยธินคนหนึ่งคลางออกมา และดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดดำ วิ่งกระเซาะกระเซิงหนีออกไปจากหลังกระท่อม สภาพของร่างกายแดงฉานไปด้วยเลือดจากบาดแผลที่ถูกยิง มองเห็นแดงเถือกไปหมดทั้งร่างกาย ผู้กองคมสันลดปากลำกล้องปืนลง สายตาจ้องมองผู้หญิงซึ่งวิ่งหนีอย่างกระเซาะกระเซิงจนกระทั่งหล่นลงไปในหลุมเบื้องหน้าทั้งเนื้อทั้งตัว เดี๋ยวจากนั้นก็ปรากฏเสียงร้องเหมือนกับจะได้รับความเจ็บปวดอย่างสุดชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง หลุมขวาก เธอคงจะโดนขวากไม้ไผ่ในหลุมนั่น เสียบเอาเข้าแล้ว นาวิกโยธินอีกคนคาดการขึ้นมาด้วยสีหน้าแยงๆผู้กองคมสันเคลื่อนที่เข้าไปที่ปากหลุมด้วยท่าทางระมัดระวัง พอถึงปากหลุมก็ชะโงกหน้าลงไปมองดูก้นหลุมที่ผู้หญิงผู้เคราะห์หลายตกลงไป แต่พอมองเห็นเหตุการณ์ภายในหลุมถนัดตา ก็ถึงกับยืนตะลึงจังงังเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง ก้นหลุมดังกล่าวไม่ลึกเท่าใดนัก จึงสามารถมองเห็นร่างของผู้หญิงที่ตกลงไปนอนดิ้นพลาดอยู่กับพื้น โดยมีร่างอันขมุกขมอมของมนุษย์ที่มองไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ช่วยกันกัดเนื้อตามแขนตามขาผู้หญิงดังกล่าวกินอย่างอร็ดอร่อยเหมือนกับเป็นเนื้อสัตว์อันโอชะยังไงอย่างนั้น เฮ้ย ผู้กองคมสันหลองตะโกนสุดเสียง พร้อมกระแยปากกระบอกปืนลงไป นิ้วชี้ที่อยู่ในโกงไกทำท่าจะเหนี่ยวไกเข้าหาตัว คงจะเนื่องจากเสียงตะโกนของผบ.กองพันอำมหิตนั่นเอง ที่ทำให้มนุษย์ผู้กินเนื้อคนทั้งเป็นๆเงยหน้าขึ้นมองปากหลุม มองเห็นเลือดที่ริมฝีปากอย่างน่าขยะแขยง พอมองเห็นใบหน้าของบุคคลทั้งสองถนัดตาเท่านั้น นิ้วชี้ขวาในโกงไกของผู้กองคมสันก็กลายเป็นอัมพาตขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน เพราะให้ขมุกขมอมขนาดไหนก็ตาม เขาไม่มีวันที่จะลืมลูกน้องทั้งสองคนนั้นได้ หมวดชาติณรงค์ หมวดกฤษดา ผู้กองคมสันตะโกนสุดเสียง เมื่อจำได้ว่า ผู้พิสมัยเหนือมนุษย์สดๆคือนายทหารผู้ใต้บังคับบัญชาของเขานั่นเอง แทนที่หมวดชาติณรงค์และหมวดกฤษดาจะสนใจ กลับเสยะแยกเขี้ยวซึ่งเต็มไปด้วยเลือดอันแดงเถือก แล้วก้มลงกัดแทะเนื้อสดๆจากร่างของผู้หญิงผู้เคราะห์หลายต่อไปอีกอย่างตะกลุ่มตะกลาม คุณพระช่วย ทำไม เป็นแบบนี้ ผู้กองคมสันคลางออกมา พร้อมกับทรุดตัวลงนั่งที่ขอบหลุมอย่างสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง รอจนกระทั่งผู้หมวดทั้งสองแทะกินเนื้อจากร่างกายหญิงสาว ซึ่งขณะนี้ขาดใจตายไปแล้วจนอิ่มหนำ จึงยื่นแขนลงไปในหลุม พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า หมวด ผมผู้กองคมสันยังไงล่ะ จำได้ไหม ขึ้นมาเร็ว นาวิกโยธินมาช่วยเราแล้ว หมวดชาติณรงค์เงยหน้าขึ้นดูด้วยดวงตาเขียวปัด แต่บัดดลนั้นเอง เขาก็ลุกพรวดขึ้นมาดึงข้อมือผู้กองคมสันไปกัดโดยท่าทางดุหลาย เดชะบุญผู้กองคมสันระมัดระวังตัวอยู่แล้ว จึงผงะตัวหลบได้ทัน แต่ฟันของผู้หมวดชาติณรงค์ก็เฉี่ยวท่อนแขน เลือดทะลักออกมาอย่างทันตาเห็น กว่าจะช่วยเหลือเอาผู้หมวดผู้พิสมัยเหนือมนุษย์ทั้งสองคนขึ้นมาได้ ก็เล่นเอาทหารนาวิกโยธินทั้งหมด เหงื่อตกไปตามๆกัน จากนั้นหมวดกฤษดาและหมวดชาติณรงค์ ก็ถูกมัดมือมัดเท้า แถมยังเอาผ้าเช็ดหน้าอุดปาก เดี๋ยวมัดรอบริมฝีปากอย่างแน่นหนาอีกทีหนึ่ง สำหรับผู้กองมิลเลอร์ยิ่งอาการหนักกว่าทุกๆคน ทหารนาวิกโยธินไปพบผบ.ค่ายฝึกกรีนแบเล่ในกรงสุนัข พอช่วยออกมาจากกรง แทนที่ร้อยเอกมิลเลอร์ อดีตเสืออากาศรับจ้างจากสมรภูมิเวียดนามจะเดินเหินเหมือนกับคนธรรมดา กลับลงคลานสี่เท้า แถมยังเห่ากรรโชกและหอนเหมือนกับสุนัขทั่วๆไปไม่มีผิด ผลการตรวจค้นภายในไร่มะพร้าวก็ปรากฏว่า ยังมีทหารหน่วยจู่โจมพิเศษของกองพันอำมหิตยังเหลือรอดชีวิตอีก3คน แต่ละคนมีอาการวิกลจริตเหมือนกับผู้หมวดทั้งสองคน แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ พอช่วยขึ้นมาจากหลุมก็ไล่กัดทหารนาวิกโยธินชุลมุนวุ่นวายไปหมด กว่าจะจับตัวได้ ก็เล่นเอาชุลมุนวุ่นวายไปพักหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ เริ่มทยอยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์นั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกับลูกน้องทั้ง5คน ที่โดนมัดหายใจฟืดฟาดอยู่กับผืนห้องโดยสาร ถึงใจทมิฬหินชาติขนาดไหนก็ตาม น้ำตาลูกผู้ชายของผบ.กองพันอำมหิต ก็คอเต็มเบ้าด้วยความสะเทือนใจ เมื่อเห็นสภาพอันพิกลทางจิตของลูกน้องทั้งหมด ที่หันหลังชนกันเฉิดชิงกับทหารเขมรแดงบนเกาะตังอย่างชนิดเลือดท่วมแผ่นดิน ชีวิตนักรบของวีรบุรุษนิรนามเหล่านี้ จบเกมลงแล้ว แต่การต่อสู้ในสังคมป่าคอนกรีต จะต้องดำเนินต่อไปอีก ไม่มีใครให้คำตอบได้ อีกไม่นานเกินรอ เราคงได้รู้กัน จบตอนที่ 30 อวสานเรื่องกองร้อยผีนรกแล้วนะครับ โปรดติดตามและฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ